ครับ สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับช่องช่างต้อม modify นะครับ วันนี้เรามาจะประกอบคาบู Honda gx สามสิบห้า กัน วิธีการประกอบและมีอะไรมั่ง ก็รับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ครับ ส่วนนี้ก็รื้อไว้หมดแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ เริ่มต้นการประกอบ ประกอบตัวนี้ก่อนนะครับ แผ่นเล็กๆครับ ให้ท่านทำออกมา ให้ท่านนำออกมาแล้วก็เอานิ้วบี้ให้แบนไปเลย ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวกรอง แผ่นแผ่นกรอง ก็จะใส่ในช่องนี้ การใส่เนี่ย ใส่อย่างนี้ครับ วางเข้าไป แล้วใช้น็อตของมันเนี่ย กดลงไปเลย อ่า เห็นไหมครับ เราจะเรียบไปเลย เก็บขอบให้หมดครับ ตรงไหนไม่เข้าก็กดลงไป เก็บขอบให้หมด ฮะ ดึงขึ้นข้างนี้หน่อย ข้างนี้ง้าง อารมณ์เป่านี่ก็หายครับ เวลาช่วงแรกก็ให้ใช้ไขควงแบนแงะออกมาก่อน ก่อนที่จะเป่าลมนะครับ ช่วงที่เราล้างคาบู ก็ไปดูในคลิปล้างวิธีการล้างประกอบได้นะครับ อ่า ครับผม ประมาณนี้เห็นไหมฮะ มันจะกลมเลย จากนั้นเราก็มาใส่ตัวนี้กัน ตัวเปิดน้ำมันเข็ม อืม ครับผม เนี่ย ให้หงายถ้วยขึ้นนะครับเนี่ย เห็นไหมเป็นรูปถ้วย เอาขึ้น แล้วเอาเหล็กนี้ใส่เข้าไป ครับผม แล้วเราก็จับอย่างนี้ เสร็จแล้วก็มาเกี่ยวกับตัวเข็มน้ำมัน ประมาณนี้ครับ เรายกตัวนี้ขึ้นมา วางไว้ก่อน เอาสปริงใส่ก่อน ให้นำสปริงมาใส่ในช่องนี้ เนี่ยครับ เห็นไหมมันจะมีที่ใส่สปริงอยู่ ก็ใส่ได้เลย เล็กมาก มือก็ใหญ่เหลือเกิน อ่าเห็นไหมครับ ใส่สปริงไปก่อน ใส่ถ้วย เกาะไว้ ประมาณนี้นะครับ เราก็จับประมาณนี้จับอย่างเงี้ย แล้วเราก็ยัดเขาลงเข้าไปในรูมันเลย สปริงก็จะอยู่ตรงตูดถ้วย แล้วก็มือกดไว้ เนี่ยเวลาใส่ใส่พร้อมๆกัน มือกดเลยครับ เห็นไหมครับ อ่าอยู่แล้วครับ หมุนดีๆ แล้วก็นำน็อตของมันมาใส่ ใช้ไขควงเล็ก กดไว้นะครับ สปริงมันจะเด้งมันมันเล็กมาก แล้วมันก็จะหายาก กดไว้เลย ตึงๆมือพอครับ แล้วก็มาทดสอบกัน เห็นไหมครับ สปริงจะลงตรงตูดถ้วยพอดีเลย ครับ เนี่ยความสูงของตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณแค่นี้ครับ สูงขึ้นมานิดนึง ตรงนี้งัดขึ้นได้ ตัวนี้เป็น เข็มกดน้ำมัน ตัวปล่อยน้ำมัน อ่าโอเคครับ นี่ก็เริ่มประกอบกันแล้ว นี่ส่วนประกอบส่วนแรก เริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้เห็นไหมครับ จะมีนมหนูด้วย นมหนูเนี่ย เราจะถอดหรือไม่ถอดก็ได้ เพราะว่าเราใช้ลมเป่า แต่ถ้าเราจะเอามาเช็คก็ให้เนี่ยให้ดูกัน ว่ามันมีอะไร เห็นไหมครับ ก็มีซีลยางด้วย มันจะมีรู คือเราเป่าแล้วมันก็ทะลุไปฟากไปฟากนู้นเลย ทางที่เป็นเข็ม ที่เป็นเข็มเร่งนะครับ ทะลุออกไป เห็นไหมครับ เป็นเป็นรูออกไปเลย จะถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้ ก็ใส่ลงไป เช็คตัวนี้ก่อนนะครับว่ามี มีหรือเปล่า ก็มาดูกันว่า ต่อไปก็มาใส่ประเก็นตัวนี้ก่อน อ่าดูรูปมันเห็นไหมครับสังเกตรูปนี้เลย รูปเหมือนกุญแจเนี่ย เนี่ยเอามาใส่นี้ได้เลย หัวเกาะห่วงด้านบนเลยครับ เห็นไหมครับประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตัวแผ่น บางๆ ก็ใส่ตามรูปเหมือนเดิม เกาะด้านบน อ่าครับผมประมาณนี้ครับ เช็ดน้อย เสร็จแล้วเอาเจ้าเนี่ย เห็นไหมครับ อ่า ก็จะมีรูปนี้อยู่ สังเกตรูปดีๆอ่าเห็นไหมครับรูปเหมือนกันเลย แต่ว่าโดนแผ่น ตัว ปิดวาล์วตัวเนี้ยปิดไว้ ก็จะใส่ทางด้านนี้ประกบเข้าไป เอาตัวนี้เป็นตัว มือซ้ายผมเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวนี้เป็นตัวประกบ มันจะโดนล็อกของมันเอง พอจากนั้นก็มาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ใส่ได้ไหมอ้าวไม่ได้ ลองหมุนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ให้มันตรงรูพอดีเลย ดูว่า ให้มันครบรู ถ้าใส่ข้างนี้ก็ใส่ไม่ได้ ใส่อย่างนี้ล่ะ ใส่อย่างนี้ก็ไม่ตรงรูเห็นไหมครับ ตัวนี้ง่ายหน่อย ใส่แล้วก็ รูทุกรูก็จะโชว์หมดเลย จากนั้นมาใส่ผ้าปั๊ม ผ้าปั๊มก็จะนิ่มๆ ไม่แข็ง ผ้าปั๊มเนี่ยก็จะเข้าไป เห็นเดือยสอง สองอันไหมครับ อ่าเราก็ใส่เข้าไปเลย แค่นี้ ผ้าปั๊มก็จะไปกด เข็มกดน้ำมัน นี่ครับเด้งๆ แล้วมาใส่ตัวนี้ ตัวนี้ก็สังเกตว่า เห็นไหมข้างบนจะมีสามรูเรียงกัน ก็ลองดูใส่ได้ไหม สามรูที่เรียงกัน อันนี้คือรูน้ำมัน ตรงเนี้ย เป็นรูน้ำมัน ก็จะเข้าตรงกัน เห็นไหมครับ แต่ถ้าท่านใส่อย่างนี้ เห็นไหมครับ รูจะไม่ตรง แล้วก็ใส่ไม่ได้ มันโดนบังคับใส่ มือประคองไว้ ไม่ต้องคว่ำลงนะครับ ก็มาดูที่กด ใช้ได้ไหม ไม่แตกกดได้ยังนิ่มอยู่นะครับ เราใส่ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้ใส่ได้ไหมครับ อันนี้ไม่ได้นะครับทางนี้ เพราะว่าจะติดเสา เสา สายน้ำมัน ทำอีกฝั่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเว้าสำหรับตัวนี้เลย อันนี้ก็จะกดลง ก็นำ นี่มาใส่ น็อตสี่ตัว ขยับขยับขยับ ใส่สองตัวไปก่อน เครื่องมือทุนแรง ตัวหนึ่งหล่นไปไหนละ ครูด ระหว่างไขควงครับ อ่า ครับผม แล้วค่อยอัดน็อตอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่น นั้นเราก็มาใส่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เห็นเสาไหมครับ อ่า เสาด้านนี้ ก็สังเกตครับ อันนี้คือรูน็อต เห็นมีเสา อันนี้คือรูน็อตสองตัว นะ รูน็อตที่เราจะใส่รูน็อตเนี่ยสองตัว ส่วนตัวนี้เป็นรูของเสาตัวนี้ ครับผมก็เข้าเลย ครับ ส่วนตั้งรอบตั้งอะไรก็เดี๋ยวไปไล่กันตอนประกอบเครื่อง ค่อยๆเข้าทีละ เข้าไปพร้อมกันไล่ๆครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ก็อัดน็อตเช็คความเรียบร้อยทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้เราจะต้องขันไว้เลย อืม ก็ลองดูแล้วกันครับ เนี่ย เห็นน็อตตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้คือตัวตั้งรอบ ตั้งรอบให้มันสูง เห็นรูนี้ไหมครับ รูนี้ กับรูสามรูนี้ ผมเลือกที่รูแรกก่อน หมุนน็อตชนเลย หมุนน็อตตัวนี้ไปชนตัวนี้เลย ดันไว้ มันคล้ายๆตัวเปิดอากาศ อ่า เห็นไหมครับ รูจะ ตรงกันแล้ว รูแรก มีสามรูนะครับ ตัวนี้มีสามรู เอารูแรกก่อน เราขันน็อตตัวนี้เขาเรียกตั้งรอบไปเลย ตั้งรอบให้สูงไว้ ก็ลองดู อ่า โอเคครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป